สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีกันทุกรายการนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ วันนี้นะคะทางช่องพระบ้านบายหนูสุนะจ๊ะ มาใน อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ เพียงองค์ละ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ จะส่งฟรีกันเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะ วันนี้นะคะ มีของแถมให้ทุกบ้านเลยนะคะ มีของแถมให้ทุกบ้านนะคะ จัดโปรนะ มีของแถมให้ทุกบ้านเลยนะคะนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก รายการที่หนึ่งกันเลยเนาะ มีของแถมให้ทุกบ้านเลยนะจ๊ะพี่จ๋า ของแถมอยู่นอกรายการนะคะ น้องขออนุญาตเป็นนอกรายการนะ ของแถมนะคะ อ่ะ รายการที่หนึ่งนี้นะจ๊ะ เป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระสมเด็จเก่าๆสวยๆ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหลังเป็น เป็นรูปปั๊มตาเจดีย์แบบนี้เลยค่ะ สวยเก่าแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ปั๊มตาเจดีย์ด้านหลังรายการแรกนะคะ รายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สอง วันนี้นะคะ วันนี้ วันนี้มีของแถมให้ทุกบ้านเลยนะจ๊ะ นะ รายการที่สองนี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวง อ่า ขอโทษทีค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีแปดสอง เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สภาพดี รายการนี้นะคะ รายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สอง ของแถมอยู่นอกรายการนะจ๊ะพี่จ๋า อี พี นี้นะคะ อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบสามนะ มีของแถมนอกรายการนะจ๊ะ ทุกบ้านเลย รายการต่อไปค่ะ รายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินมีเม็ดแร่นะคะ องค์นี้ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ มีเม็ดแร่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่นะคะ สวยเก่าสภาพยังดูดีอยู่แบบนี้เลยค่ะนะคะ มีเม็ดแร่ติดมาแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่สาม สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ เป็นเนื้อผงเก่าๆ เนื้อผงหนึบๆ แตกลายงาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ เนื้อหนึบๆเก่าๆ เส้นแตกลายงาแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ สวยนะคะ สวยเนื้อหนึบหนึบสีสวยไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เนื้อทองแดงรมดำนะจ๊ะ สภาพใช้ จะบอกว่าขอบขอบนี่คือคราบเขียวๆนะคะ สภาพใช้นะคะ องค์นี้ หลวงปู่ไข่นะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย สภาพผ่านการใช้งานมา รายการนี้นะคะ สวยเดิม สภาพดี รายการที่ห้า สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า รายการต่อไปนะคะ รายการที่หก รายการที่หกนี้นะจ๊ะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเนื้อสีทองเนี่ยนะจ๊ะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลยนะคะ รอยเกล็ดกระดี่ขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้นะคะ รายการที่หก สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หก วันนี้นะคะ มาช้านิดนึงนะ กว่าจะจบบ้านได้นะคะ กว่าจะจบกับเหมาบ้านได้นะคะ โอ้โห ใช้เวลานานเหลือเกินเลยกว่าจะขอได้นะคะ อ่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หกนะจ๊ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นพระพิฆเนศแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์ รู้แต่ว่าเป็นพระพิฆเนศนะคะ รูปหล่อพระพิฆเนศเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ สภาพดี สภาพสวยนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่แปด รายการที่แปดนี้ค่ะ เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนเก่าๆแบบนี้เลย เลี่ยมรัดขอบมานะคะ เลี่ยมรัดกรอบมาแบบนี้เลยค่ะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการที่แปดนี้นะคะ สามร้อยบาท พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ เนี่ยนะคะ แต่ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม มีของแถมนอกรายการให้ทุกบ้านเลยนะคะ มีของแถมทุกระ อ่า นอกรายการนะคะ ให้ทุกบ้านเลย อี พี นี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปด สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ สวยเดิมสภาพดีค่ะ รายการที่เก้านี้สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เก้า รายการต่อไปนะจ๊ะ รายการที่สิบ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสวยๆ ด้านหลังเห็นรอยจานยันแบบนี้ นะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ สวยเดิมเก่าๆแบบนี้ สภาพใช้สภาพเก่าเลย สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้ค่ะ เป็นพระรอดนะคะ พระรอดเนื้อดินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระรอดเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทรายการนี้ เนี่ยนะคะ พระรอดเนื้อดินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริด เอ๊ะ ไม่ใช่ ขอโทษทีค่ะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ ไม่ทราบกุ ไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย คราบกุคราบเก่าองค์นี้นะคะ จะฝังตามซอกในเนื้อพระแบบนี้เลย ฝังตามซอกนะคะ ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆเก่าๆนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ รายการนี้รายการที่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามค่ะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นปีสองห้าศูนย์สาม เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดง เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ เป็นพระขุดสระนะคะ พระขุดสระเก่าๆเนื้อผงค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระขุดสระเนื้อผงนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดี สภาพสวยนะคะ เนื้อผงแห้งๆ มวลสารชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้า เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลย ตัวกรอบนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะจ๊ะ เป็นเนื้อโลหะ เนี่ยนะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์มาพร้อมเลี่ยมกรอบเนื้อโลหะแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ แต่รายการนี้ อี พี นี้นะคะ ราย อ่า อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบสาม นี้นะคะ มีของแถมให้ทุกบ้านเลยนะคะ มีของแถมให้ทุกบ้านเลย อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ รายการนี้รายการที่สิบห้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหก เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากค่ะ นี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆ สวยสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ เนื้อสวยผิวสวยเลยนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญพิมพ์ผ่าปาก สวยเดิมแบบนี้เลยค่ะ รายการที่สิบหก สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ด พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองติดเม็ดแร่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อสีทองสีสวยติดเม็ดแร่มาแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยเดิมนะคะ เม็ดแร่ฝังอยู่ในเนื้อเลยนะคะ เกล็ดกระดี่ขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์พระเลยค่ะ เป็นเนื้อสีทองนะคะ มี มีเกล็ดกระดี่ขึ้นเห็นชัดเจนทั่วองค์พระแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ สวยเดิมสภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเนี่ยนะคะ สีสวยเดิมๆนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะ สวยเก่าแบบนี้เนื้อ เนื้อว่านแห้งๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบแปด สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง เนื้อสีเงินสวยแบบนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีแปดสอง สีสวยสภาพดีแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สภาพดี เหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสอง เนื้อสีเงินนะคะ รายการที่สิบเก้า สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย สวยเดิมสภาพดีนะคะ คราบดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะ คราบสีดำๆนะคะ เป็นคราบลาดำนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่ยี่สิบจ้ะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่สองหนึ่งนะจ๊ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ มีเม็ดแร่ฝังในเนื้อพระมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ มีเม็ดแร่ฝังในเนื้อพระมาแบบนี้เลย สวยๆเดิมๆเก่าๆนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆ เหรียญหล่อโบราณนะคะ สภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ มีของแถมให้ทุกบ้านนะคะ มีของแถมให้ทุกบ้าน แจ้งกับทางน้องได้เลยว่าปิดรายการไหนนะคะ มีของแถมให้ทุกบ้าน อี พี ที่สามร้อยเจ็ดสิบสาม นะจ๊ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปีสองสี่หกเก้า เนื้อสีเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินปีสองสี่หกเก้า เส้นเหรียญค่ะ เส้นเหรียญนะคะ เห็นชัดเจนสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนื้อสีเงินนะคะ ปีสองสี่หกเก้าค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ เป็นเนื้อสีเงิน ตัวเหรียญนะคะ สวยๆสภาพดี เส้นเหรียญดูดีแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสาม สามร้อยบาทนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะ ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้รายการที่ ยี่สิบสี่ สามร้อย บาทนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า เป็นพระกุเนื้อผงนะคะ น้อง น้องไม่ทราบนะคะว่าเขาเรียกพระอะไรนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อผงนะคะ พระกุนะคะ พระกุเนื้อผง เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระกุเนื้อผงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ สวย สวยเดิมคลาสสิก สภาพเคยใช้นะคะ สภาพเคยใช้รายการนี้นะคะ มวลสารชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบห้า สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์นี้นะคะ เขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พิมพ์แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ องค์นี้นะคะ เนื้อว่านสวยค่ะ สภาพดี เนี่ยนะคะ เนื้อว่านสวย สภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบหก สามร้อย บาทค่ะ รายการที่ ยี่สิบหก รายการต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะ วัดโมลี องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ วัดโมลีนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยๆเก่าๆ เส้น เขาเรียกอะไรนะ เส้นนะคะ ที่เป็นเส้นๆเส้นๆนะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สนิมเดิมนะคะ เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด สามร้อย บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด รายการที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อสีเงินค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินสวยแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบวินเทจนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกวินเทจกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ตัวเหรียญนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ที่ตัวเหรียญนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ เนี่ยนะ เห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า ศตวรรษเนื้อสีเงินนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาท รายการที่ ยี่สิบแปด รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการเซตนะคะ รายการเซตแล้ววันนี้นะคะ วันนี้มีมาแค่สองเซตนะคะ มีมาแค่สองเซต นี่นะคะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งองค์ละ แปดร้อย บาท เซตที่หนึ่งนะคะ องค์ละ แปดร้อย บาทนะคะ เริ่มจากนะ เริ่มจาก เซตที่หนึ่งนะคะ เริ่มจากพระปิดตาค่ะ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อไม้ เก่าๆแบบนี้เลย พระปิดตาเนื้อไม้นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ อันเนี้ยขุยขึ้นเองนะคะ ขุยมันขึ้นเอง แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาท พระปิดตาเนื้อไม้นะคะ แห้งๆเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ แปดร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นหลวงพ่อเงินปี เขาเรียกปีอะไรนะ ปีหนึ่งห้าใช่ไหม เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก อ๋อ ด้านหลังเขาจะเขียนว่าวจนะคะ เขาเรียกปีอะไรก็ไม่ทราบนะ หลวงพ่อเงินนะคะ วจด้านหลังนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้น้องเพิ่งได้มานะคะ รีบมาแบบทำคลิปให้พี่ๆกันเลยนะ ได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ องค์นี้นะ อ่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ องค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังเขียนว่าวจนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาท องค์นี้นะคะ องค์นี้รายการต่อไป รายการต่อไปเขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบอ่ะ พี่ๆดูกันเอาเองนะ เขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบ เป็นแบบนี้น้องได้มาสภาพแบบแบบนี้เลยอ่ะ น้องไม่ได้เอาหยักไย่ไม่ได้เอาอะไรออกนะ ได้มาจากบนหิ้งเขานะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รู้สึกว่าเจ้าของเดิมเขาจะบอกว่าอะไรนะ เป็นของหลวงปู่อีนะคะ แต่ส่วนตัวน้องก็ไม่แน่ใจนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ ใครสายนี้ ใครมุมนี้นะคะ จัดได้จัดเลยนะ คือว่าเก่าจัดเลย อันนี้เอามาจากบนหิ้งของเขาเลยนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบนะ น้องก็ไม่ได้ถามนะ แต่จำได้ว่าเป็นของหลวงปู่อีนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ อยากย้ายคราบเดิมๆเลยนะ แปดร้อยนะคะ แปดร้อย องค์นี้ แปดร้อย รายการต่อไปค่ะพี่ขารายการต่อไป รายการต่อไปนะคะ เป็นพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเนื้อสีทองนี่นะคะ พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งเป็นเนื้อสีทองสวยๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยตัวโค้ดสวยนะคะ ตัวโค้ดสวย แปดร้อยบาทนะคะ แปดร้อยบาทเนี่ยนะคะ แปดร้อยบาท เซตที่หนึ่งนะคะ แปดร้อยบาท รายการต่อไปเป็นเซตที่สองจ้ะ เซตที่สองนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากนะคะ เริ่มจากเหรียญแล้วกันเนาะ เหรียญ อันนี้เหรียญอะไรอ่ะ เหรียญหลวง หลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญนี้ เก่าสวยเลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุข วัดโพทรายทองนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ตู้เหรียญเก่าสวยสภาพใช้นะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุข หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท เหรียญนี้นะคะ หนึ่งพัน บาท องค์นี้นะคะจะบอกเลยว่าได้มาแรงจริงเนี่ยนะคะ องค์นี้บอกเลยว่าน้องได้มาแรงจริงนะ เนี่ยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ องค์นี้นะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์ค่ะ เลี่ยมรัดมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์นะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีแปดสองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญปีแปดสอง เลี่ยมรัดกรอบเงินมาแบบนี้นะคะ เส้นใต้ฐานสวยๆ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดเจนแบบนี้ สภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สภาพเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังนะคะ จะเป็นยันแบบนี้เขียนปีแปดสองนะจ๊ะพี่จ๋า มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินนะคะ มีห่วงพร้อมขึ้นคอได้เลยสบายๆนะคะ สวยๆแบบนี้สภาพเคยใช้ หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาท เหรียญนี้นะคะ เหรียญสวยด้วยนะคะ ตัวเหรียญสวยด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว อ่ะ เป็นมีดหมอนะคะ มีดหมอหลวงพ่อกันรัดเงินค่ะ เขาเรียกรัดเงิน เป็นอันตรงเนี้ยเป็นเงินนะคะ เงินทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ อ่า ตัวด้ามตัวฝักนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเปล่านะ เนี่ยนะคะ พี่ๆดูกันเอาเองเลย องค์นี้นะคะ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อกันค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ นี่นะ เลี่ยมรัดเงินนะคะ เลี่ยมรัดเงิน เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ มีดหมอหลวงพ่อกันนะคะ เก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้ นะคะ เก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เลี่ยมรัดเงินมาทั่วทั้งอันเลยนะ แหนบเงินนะ เขาเรียกแหนบเงิน ใช่ไหม เนี่ยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาท เนี่ยนะคะ หนึ่งพัน บาท อ่ะ จบไปแล้วนะคะ เซตที่สอง หนึ่งพัน บาทนะคะ องค์ละ หนึ่งพัน บาท เนี่ยนะคะ จบแล้วนะคะพี่ขา สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนกันเข้ามาได้ค่ะ ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมนะคะพี่ขา อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม มีของแถมทุกบ้านเลยนะคะ อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ มีของแถมให้ทุกบ้าน แต่ของแถมนะคะ น้องขออนุญาตเป็นนอกรายการนะคะพี่คะ อ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกท่านเลยค่ะ ที่อุดหนุนนะคะ ช่วยน้องมาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ